เพราะน้ำคือชีวิต ทั้งเกิดก่อนและหล่อเลี้ยงทำลายและเยียวยา รักน้ำรักชีวิต รู้น้ำรู้ชีวิต มองลำธารผ่านความคิดมองชีวิตอย่างพอเพียง
กระทงจงเป็นพยานข้าจะขออธิษฐานว่าจะรักเพียงน้องนางไม่มีทางเปลี่ยนแปรไป
กระทงเจ้าเอ๋ยคิดดูสิเชื่อได้ไหม
วอนกระทงจงดลใจให้น้องนางเชื่อแล้วกัน
กระทงจงเป็นพยานข้าจะขออธิษฐานให้รักที่ใจพักผ่านเนิ่นนานได้อย่างที่หวัง
ซื่อสัตย์ปานนี้ไม่มีวันเปลี่ยนแปรผัน
ต้องไม่กี่เดือนกี่วันขอรอพิสูจน์กับตา ฟ้าดลบันดาลให้เรามาพบ เวทมนต์ฉันใดจึงได้มาเจอ หรือโชคชะตาได้ขีดเอาไว้ ให้มาหัวใจรักมันเพียงเธอ
คุณเชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหมครับ บางทีเราอาจจะเคยลอยกระทงร่วมกันแต่ชาติปางก่อน
คนไทยเราก็เชื่อเรื่องพรหมลิขิต เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันทั้งนั้นล่ะค่ะ ดังเช่น ประเพณีลอยกระทง คนไทยเราเชื่อว่า การลอยกระทงเป็นการขอขมาโทษจากพระแม่คงคา อีกทั้งยังเป็นการแสดงความกตัญญูต่อสายน้ำที่ได้หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของคนไทยมานานแสนนาน สายน้ำก็เหมือนดังกาลเวลา ที่คอยหล่อเลี้ยงต้นกล้าแห่งความเป็นไทยจนเติบใหญ่ ผ่านหลายยุคหลายสมัยจนถึงปัจจุบัน เราชาวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เปรียบดั่งเสาหลักของแผ่นดิน ที่คอยค้ำจุนให้ต้นไม้แห่งความเป็นไทยต้นนี้ เติบโตอย่างมั่นคงดำรงสืบไป
ลมจะแรงเพียงใด ไม่อาจขว ต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้านริดลงยังคงยืนได้ รากที่ยังลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง มั่นคงเนิ่นนานเพราะเรา มีราก รากแห่งวัฒนธรรมไทย เราลูกหลานต้องคอยสืบสานอย่างมั่นใจ ดูแลต้นไทย ให้มันยืนยง คุณพระช่วยทำรงรากเอ่ย ลม จะแรงเพียงไหน ไม่อาจโค่นต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้านริดลงยังคงยืนได้ รากที่ยังลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง มั่นคงเนิ่นนาน เพราะเรา มีราก รากแห่งวัฒนธรรมไทย เราลูกหลานต้องคอยสืบสานอย่างมั่นใจ ดูแลต้นไทย ให้มันยืนยง คุณพระช่วยทำรงราก